ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop เลยนะครับผมวันนี้ช่างจักกี้นำเสนอรองทรงสูงนะครับผมอ่านะครับเช่นเดิมนะครับเช่นเคยนะครับช่างจักกี้สร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์สองก่อนนะครับผมเปิดทรงด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะเมื่อถึงด้านบนกรอบทรงที่เราต้องการเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผมไถเน้นเน้นย้ำย้ำซ้ำซ้ำเพื่อให้เกิดความนวลกลืนนะครับผม กรอบทรงรองทรงสูงนะครับอย่างที่ช่างจักกี้เคยบอกนะครับผมในส่วนของ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับผมรองทรงสูงกลางต่ำของช่างจักกี้ก็จะสูงกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นสไตล์ของช่างจักกี้เองเลยนะครับผมอ่า สร้างกรอบทรงนะครับให้รอบศีรษะเลยนะครับโดยใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับผมไถรอบศีรษะเลยนะครับผม ด้านล่างแนบชิดตีนผมด้านบนนะครับ ถึงกรอบทรงที่เราต้องการเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผมโดยใช้หวีดันผมด้านบนนะครับผมเพื่อให้ปัตตาเลี่ยนกินผมง่ายขึ้นนะครับผมและเป็นตัวกำหนดกรอบทรงไปในตัวด้วยนะครับผม เราจะใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับในการสร้างกรอบทรงรอบศีรษะเลยนะครับผมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับผม ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างแจ็คกี้นะครับผม ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆนะครับผม หลังจากที่ช่างแจ็คกี้นะครับใช้ฟันรองเบอร์สองในการสร้างกรอบทรงรอบศีรษะแล้วนะครับช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมในการที่จะไถขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์สองนะครับผมโดยไถตั้งแต่ตีนผมขึ้นไปนะครับผมให้ไปเชื่อมต่อกับกรอบทรงเบอร์สองนะครับผมถ้าเห็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปเทียบเท่ากับเบอร์สองนะครับผมด้านบนเราจะโดนแค่แผ่วๆปลายผมเท่านั้นนะครับผมเราจะเน้นในส่วนของตีนผมและมีน้ำหนักขึ้นไปถึงกรอบทรงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์สองนะครับผมแต่ถ้าเราจะขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับก็จะเป็นการโดนแผ่วๆแค่ปลายผมเท่านั้นนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับในการที่จะสร้างความนวลกลืนให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์สองนะครับโดยทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผมทำคล้ายๆกับกรอบทรงเบอร์สองนะครับผมแต่จะขึ้นไปถึงแค่ครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์สองนะครับผมหรือถ้าจะขึ้นไปเทียบเท่ากับเบอร์สองนะครับผมช่างแจ็คกี้ก็จะอ่า ไม่ลงน้ำหนักในส่วนของกรอบทรงด้านบนนะครับผมจะโดนแค่แผ่วๆปลายผมเท่านั้นนะครับผมหลังจากที่ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า เชื่อมต่อนะครับกับเบอร์สองแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งเบอร์นี้เลยนะครับผมในการที่จะไถขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับโดยเน้นไถตรงตีนผมนะครับผมแล้วก็ให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เรา ทำใช้ไปก่อนหน้านั้นนะครับผมโดยใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับสะบัดตรงตีนผมนะครับแล้วก็ให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับสะบัดสะบัดข้อมือออกนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผมไถตรงตีนผมนะครับถ้าจะขึ้นไปสูงกว่านั้นถึงเทียบกับขนาดเบอร์ หนึ่งจุดห้า เราจะโดนแค่ปลายๆแผ่วๆของปลายผมเท่านั้นนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมให้กำลังใจช่างจักกี้นะครับผม มีสิ่งไหนอยากชี้แนะติติงเชิญได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังทุกๆท่านเลยนะครับผม ขอขอบคุณ ช่างผู้มากประสบการณ์กับอาจารย์ทุกๆทุกท่านนะครับผมที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับอาจให้คำแนะนำติติงไว้นะครับผมและก็อยากจะฝากบอกช่างใหม่ทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมก็ให้อ่านคอมเมนต์ประกอบคลิปนะครับผมเผื่อว่าช่างผู้มากประสบการณ์กับอาจารย์ทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้อาจจะให้คำชี้แนะไว้นะครับ หลังจากที่ใช้เบอร์หนึ่งแล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ในการที่จะเก็บลูกผมนะครับผมอ่อนผมลูกเล็กๆนะครับผมบางๆเล็กๆนะครับตรงตีนผมนะครับไถให้เกลี้ยงนะครับผม ให้เกิดความนวลด้านล่างนะครับผมให้มันเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับผม ไถสะบัดข้อมือปรับด้วยปรับ ก้านคันโยกช่วยด้วยก็ได้นะครับผมถ้าจะขึ้นลอยไปถึงด้านบนนะครับผม โดยส่วน ตัวแล้วเบอร์ ศูนย์จุดห้า นี่คือเก็บแค่ตีนผมเท่านั้นนะครับผม หลังจากที่ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า รอบศีรษะแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้หวีใหญ่นะครับในการเก็บ นะครับผมความยาวของผมด้านบนนะครับเพื่อสร้างความกลืนกับผมด้านล่างนะครับผมและขอบผมที่ยังหนาดำอยู่ช่างจักกี้ก็จะใช้หวีใหญ่ในการเก็บนะครับเพื่อให้เกิดความนวลความกลืนนะครับผมกับผมในส่วนของกรอบทรงผมด้านบนนะครับผม ใช้หวีค่อยๆเก็บไปนะครับตักขึ้นมาเอียงหวีออกแล้วก็ปาดนะครับผมตักขึ้นมาเอียงออกปาดนะครับผมจะไม่แนบศีรษะนะครับผมตักเอียงปาด ตักเอียงปาดนะครับยกเป็นระดับช่อสูงขึ้นไปนะครับในส่วนของความยาวของผมด้านบนก่อนที่เราจะซอยนะครับเราทำคร่าวๆไปก่อนนะครับผม ตักเอียงปาดนะครับขึ้นเป็นระดับไปนะครับผม ตักขึ้นมาเอียงปาดออกนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ในส่วนผมตรงไหนที่ยังหนาดำอยู่นะครับผม หรือยาวกว่าเพื่อน เราก็ใช้หวีตักขึ้นมาแล้วก็ปาดออกนะครับผม ใช้หวีตักยกขึ้นมาแล้วก็ปาดนะครับ เป็นการกำเป็นการไล่ความกลืนผมด้านบนด้วยนะครับผม เป็นการกำหนดความสั้นยาวผมด้านบนด้วยนะครับผม ไม่แนบไม่แนบหนังศีรษะนะครับ ตักเอียงออกมาแล้วก็ปาดนะครับ เพื่อสร้างความนวลกับกลืนนะครับผมด้านบนนะครับผม ตักเอียงปาดนะครับ ตักเอียงแล้วก็ปาดนะครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นตัวกันตัวเล็กนะครับผม ในการกันสร้างความคมนะครับของเส้นกันขอบนะครับ ให้มนคมสวยนะครับผมกรอบทรงผมนะครับ จะดูเด่นดูสวยขึ้นนะครับ ถ้าเรากันเส้นคมๆสวยๆนะครับผม มันจะช่วยทำให้ทรงผมที่เราตัดดูดีขึ้นมามากเลยนะครับผม ถ้าเราตัดไม่สวย ถ้าเรากันสวยๆนี่ก็จะทำให้กรอบทรงผมดูดีมากๆเลยนะครับผม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราตัดสวยแค่ไหนก็ตาม ถ้าเรากันขอบกันเส้นไม่สวยนะครับ ทรงผมทรงนั้นไม่ว่าคุณตัดนวลแค่ไหน ตัดเป็นกรอบทรงแค่ไหน ถ้าคุณกันบิดๆเบี้ยวๆไม่คมนะครับ กรอบทรงนั้นก็จะดูแย่ไปเลยนะครับสำหรับผมทรงนั้นนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะกันรอบศีรษะเลยนะครับผม จนมาถึงด้านหลังนะครับ ตัวกันตัวนี้ช่างจักกี้มีขายอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้เลยตามตรงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม รับคมเปิดปากเรียบร้อยนะครับผม จัดว่าคม คม คม คมมากๆเลยนะครับผม เราจะกันทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่าๆกันเลยนะครับผม จะเห็นว่าลงแต่ละทีเนี่ยคมกริบเลยนะครับสำหรับตัวกันนะครับผม สั่งซื้อมาล็อตไหนแพงนะครับ เราก็จะบวกเพิ่มไปนะครับ ในส่วนของการจ้างรับนะครับผม ถ้าเราซื้อล็อตไหนมาถูกราคาก็จะลดลงนะครับผม ท่านไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ ยังมีขายอยู่นะครับผม จะเห็นว่าเส้นคมสวยมากเลยนะครับผม อย่างกับใช้มีดโกนเลยนะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้นะครับกันรอบศีรษะแล้วนะครับผม ก่อนหน้าเราใช้หวีในการนะครับ เก็บ อ่าก้อนผมนะครับผมหนาบางนะครับกับไล่ความนวลนะครับยังไม่ละเอียดนะครับทีนี้เราก็จะใช้เป็นฟันปลานะครับ เดินไปพร้อมกับหวีในการที่จะเก็บความหนานะครับก้อนผมที่ดำที่ใหญ่ที่หนาออกให้บางลงนะครับผม สับยกสับยกขึ้นไปเป็น step step เลยนะครับสับแค่ตรงปลายผมเท่านั้นนะครับผม จะไม่สับในส่วนของตรงกลางหรือโคนผมนะครับผมจับสับในส่วนของปลายผมนะครับตักขึ้นมาแล้วยกตักขึ้นมาแล้วยกทีละขั้นทีละขั้นยกขึ้นไปจนถึงสุด สุดด้านบนเลยนะครับยกขึ้นไปนะครับยกขึ้นไปเลยนะครับผม หวีเช็คดูนะครับผมว่ามีตรงไหนยังเป็นขอบเป็นคลื่นอยู่แล้วก็หวีขึ้นไปแล้วก็ตักขึ้นมาแล้วก็สับออกเลยนะครับผม สเปรย์นะครับผมผมด้านบนก่อนที่เราจะตัดปลายผมด้านบนนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้ช่างจักกี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผมก็อย่างที่อ่า บอกกล่าวกันนะครับผม ในส่วน ของช่างจักกี้นะครับก็ยังปรับจูนในส่วนของร้านกระจกอยู่นะครับผมยังไม่ค่อยมีสมาธิในการที่จะทำผม ทำคลิปตัดผมนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งถ้าช่วงนี้ทำออกมาได้ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะครับผมนะครับผมก็ยังติดปากอยู่นะครับก็ต้องขออภัยท่านที่ติดตามนะครับผมอาจจะต้องอาทนรำคาญนิดนึงนะครับก็จะพยายามจะไม่พูดครับผมครับผมนะครับ ติดปากไปแล้วนะครับ เราก็จะมา ตัดความยาวในส่วนของผมฝั่งขวามือนะครับผม ให้ไปเชื่อมต่อกับตรงกลางนะครับก่อนที่จะไปตัดฝั่งซ้ายนะครับผมในตัดความยาวผมด้านบนนะครับ ช่างจักกี้เพิ่งได้มาตัดคลิปนี้นะครับจะเห็นว่าจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับผมที่ มีตำหนิอยู่นะครับหรืออาจจะหลายจุดก็ได้ถ้าทุกท่านเห็นว่ามีจุดไหนบ้างที่ควรแนะนำก็ชี้มาได้เลยนะครับผมในส่วนของช่างจักกี้ขอบอกว่า มีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ช่างจักกี้เห็นว่า เออผ่านไปได้ลืมดูเลยครับก่อนจะมาตัดต่อคลิปนะครับผมท่านไหนที่เห็นลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมว่าตรงในส่วนไหนบ้างนะครับที่อาจจะเป็นตำหนิที่อาจจะชี้แนะมานะครับผมที่คิดว่ามันเป็นส่วนที่ควรจะแก้ไขนะครับลองลองอ่าชี้แนะช่างจักกี้มานะครับผม อันนี้เราก็จะมาเก็บส่วนของปลายผมด้านฝั่งซ้ายแล้วนะครับ เป่าผมให้แห้งครับผม แล้วก็เซ็ตผมให้กับลูกค้านะครับ ช่างเป็นพ่อค้านะครับ เป็นลูกค้าประจำสำหรับช่างจักกี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ช่างจักกี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้ คลิปหน้ามาดูกันครับผมว่าช่างจักกี้จะนำเสนอทรงผมทรงอะไรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ